Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our second fight tonight, Thailand versus Australia. Ladies and gentlemen, introducing first your Australian warrior tonight, twenty-six years of age and representing Saw Runrom Academy. Ladies and gentlemen, let's hear it for Holder Jacobs.
Ladies and gentlemen, introducing an Australian warrior fighting out of the blue corner, twenty-six years of age, training at Sorun Rong Gym. Ladies and gentlemen, Holder Jacob. And his opponent in the red corner, Thai warrior, he representing Bangkok, twenty-one years of age, training at Luke Suwan Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for นักรบมุสลิม อับบาส มอราชพฤกษ์
ขอเสียงหน่อยสิพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, entering the arena tonight, your Thai warrior representing Bangkok, Thailand, Abbas Mo Rajapruek.
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองของรายการ พิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมครับนักชกในมุมน้ำเงินจากออสเตรเลียครับ นี่ครับรอยสักนั้นเต็มลำตัวแล้วก็ต้นแขนซ้ายเลยครับนั่นก็คือโฮเดอร์แจคอบครับนักชกจากออสเตรเลียสังกัดค่ายสอรื่นลมเจอกับอับบาสมอราชพฤกษ์ครับเจ้าของฉายานักรบมุสลิมครับทางด้านโฮเดอร์จาคอบครับนักชกจากออสเตรเลียในวัย ยี่สิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เคยมาชกที่นี่แล้วหนึ่งครั้งวันนั้นชกในรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา และก็เอาชนะน็อกครับเจ้า จาเวียแอลยาเลสครับ มาได้ในยกที่สองเท่านั้นสังกัดค่ายมวยสอรื่นรมครับที่จังหวัดระยอง และคู่ต่อสู้ของเขาครับนักชกไทยครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักชกเมืองกรุงครับจากเขตจอมทองครับกรุงเทพมหานครอับบาสหรือว่านายปะวัชยาหวังกระเสมครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรฝากผลงานไว้ในสามฟอร์มหลังยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้รวดทั้งสามไฟต์ไม่ว่าจะเป็นการแพ้คะแนนให้กับแสงจันทร์ขุนศึกแล้วก็ล่าสุดนั้นก็คือบุญหลงครับ สังกัดค่ายมวยลูกสวนครับจากกรุงเทพมหานครโดยหัวหน้าค่ายนั่นก็คือบังหมัดลูกสวนครับหรือว่า นี่แหละครับหัวหน้าค่าย ซึ่งก็เป็นคุณพ่อเลยครับ ขึ้นกำลังขึ้นมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองครับ กรรมการชัยนาทหารวิเศษนะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที นี่แหละครับผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าอับบาสครับ บังหมัดลูกสวนครับ ผู้เป็นหัวหน้าค่าย ผู้ที่เป็นทุกอย่างรวมไปถึงเป็นคุณพ่อด้วยนะครับของอับบาส นี่ครับบริกรรมคาถาครับเพื่อถอดสายมงคลให้กับลูกชายครับ เอาละครับนี่ครับชมหน้าของกรรมการชัยนาทหารวิเศษครับ ยกที่หนึ่งครับ เอาละครับยกที่หนึ่งลุยกันเลยครับ
ครับมาชมกันเลยครับชมความมันกันเลย นี่ครับขยับเข้าหาแล้วครับแข้งขวาทักทายไปเรื่อยเอาแล้วครับ เรียกว่าโจมตีทันทีครับนักชกมุมน้ำเงินทางด้านโฮลเดอร์ครับ
อับบาสจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าครับในสามไฟต์หลังนั้นยังสะกดคำว่าชนะไม่ได้ครับแพ้รวดทั้งสามไฟต์แบบนี้น่าจะมีนายทะเบียนเป็นโฮเดอร์จากขอบจากฝรั่งจากออสเตรเลียหรือไม่ครับ พยายามเบียดเข้ามาขวาของอับบาสโฮเดอร์พยายามจะหันล่างครับ จี้แล้วเบียดต่อครับวางแข้งขวาครับโฮเดอร์ เฮ้ยสลับแทงอีกแล้วครับอับบาสวงในนั้นฉมังเลยนะครับอับบาส นะครับศอกซ้ายเข้ามา
เริ่มเติมเกมมากขึ้นอัมบาสดักเสียบแล้วก็ฟันต่อครับ จับจังหวะคอยเบรกเกมเอาไว้ครับ ส่วนโฮเดอร์ไม่สนนะครับฟันได้ฟันไปพยายามเดินเบียดตั้งแต่ต้นเกมเอาละครับเก็บตกได้ไหมลูกนี้เดินเข้าหาอีกครั้งหนึ่ง
ทางด้านโฮเดอร์นั้นมีความขยันและก็หัวจิตหัวใจที่แกร่งครับถึงแม้ว่ากระดูกประสบการณ์จะเป็นรองครับดูครับโดนคีบตีอีกครั้งแต่ว่าโฮเดอร์เด้งตีคืนครับจังหวะสุดท้าย
ก็ยังสู้ในต่อเนื่องครับทางด้านโฮเดอร์ เอาทุกอย่างครับสู้ทุกลูกเดินเข้าไปยิงหมัดขวาครับเอาละครับต่อยหมัดวืดวาดไปมาจับในได้อัมบัตพยายามเช็ดศอกครับ
กดคอเลยครับดูแกล็อกครับ มาคีบได้ล็อกได้เหนียวเลยครับอาบาส เดี๋ยวดูการตั้งเกมว่าก่อนจะจับในนั้นโฮเดอร์ทำอย่างไรครับฮุกซ้ายครับวางในแข้งขวา ต้องเสริมต้องเติมต้องแต่งตลอดครับ เอาละครับ กรรมการเรียกมาปรับทัศนคติก่อนเลยครับ นี่นะครับถอยเยอะไปหน่อยครับอาบาสเอาละครับโดนตัดทิ้งอีกต่างหากครับโอ้เสียหายครับ ต้องบอกว่าไม่ได้เจ็บตัวนะครับแต่ว่าเสียหน้าครับ
เสียหน้าด้วยเสียแรงด้วยครับล้มลงไปแบบนี้อ่าครับเสียบขึ้นอับบาสมายังโอ้ยิงมันลูกนี้เต็มเต็มเหมือนกันครับจับจังหวะได้ครับอับบาส
เบียดเข้ามายกหลอกขยับเสียบซ้ายเลยครับทางด้านอับบาส นะครับเตะซ้ายมาเกี่ยวได้แทงเลยครับโฮเดอร์พยายามจะตัดไม่ได้ครับแล้วเสียบด้วยซ้ายครับก่อนจาก
นี่นะครับตัดไม่ได้จะมีลูกเสียบทิ้งท้ายครับโฮเดอร์เตะขวาอีกครั้งหนึ่งเจาะยางไปที่บริเวณพับนอกก็คีบในครับอับบาสหาจังหวะเด้งอ้าวมีเด้งมีเสียบครับอับบาสเอาทุกลูกเหมือนกันครับ
ตีด้วยซ้ายแต่วงในนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่อับบาสแกค่อนข้างถนัดถนีครับ โฮเดอร์เดินเบียดเข้ามาพยายามจะถีบขวาครับ อับบาสขยับยกหลอก ไม่ออกครับซ้ายหน้าของทางด้านโฮเดอร์นี่ครับรอจังหวะแบบนี้อยู่นะครับทางด้านโฮเดอร์จาคอบนะครับวงในอีกครั้งครับทางด้านอับบาส
กว่าจะตีได้นี่โฮเดอร์ก็โต้ทุกลูกเหมือนกันครับอับบาสวันนี้เรียกว่าไม่ใช่งานง่ายครับเจอมวยมหากาฬแบบโฮเดอร์เข้าไปต้องดูว่าจะเล่นเกมแบบไหนทางด้านอับบาส
ขวาของโฮเดอร์ครับ จิ้มด้วยหมัดชุด แล้วตะคุบตีหมดยกที่หนึ่งครับพักเดียวเดียวเท่านั้นครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่สองของรายการครับทางด้านโฮเดอร์จาคอบนักชกจากออสเตรเลียในมุมน้ำเงินสังกัดค่ายมวยสอรื่นรมย์ ก็พยายามจะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินแต่ว่าโดนอับบาสครับกับคว้าตีที่วงในครับ ดูครับหลวมไม่ได้ครับเตะขวามาก่อนครับทางด้านอับบาส แล้วพอจังหวะขยับเข้ามาคว้าในนั้นเป็นพื้นที่ทำมาหากินครับ นอกจากตีได้ก็มีศอกเลยครับคอยสลับเล่นงานนักชกไทยรายนี้นักชกจากออสเตรเลียรายนี้ครับอับบาสเอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกแรกผ่านไปครับมาตามต่อยกที่สองไทยกับออสเตรเลียครับ
ครับไปชมกันเลยครับเปิดฉากมาอับบาสใช้วิชาที่ตัวเองถนัดครับพยายามพุกวงในด้านโฮเดอร์ก็ไม่ยอมครับมีโต้มีสวนทุกลูกเหมือนกันเอาละครับบวกต่อบวกมาสู้
ครับค้ำได้ไหมอับบาสยัดด้วยขวา กดแขนรวบของเจ้าเจาะแม่โอเดอร์มาครับ กระชากไปมาตีด้วยซ้ายอีกที นี่แหละครับเริ่มจะเฉิดฉายขึ้นแล้วครับพื้นที่ระยะประชิดของทางด้านอับบาส
นี่แหละครับก่อนเฮียก่อนเสียบนี่มีกระชากก่อนแล้วก็เสียบตามครับอับบาส โฮเดอร์ก็สู้ครับเอาแล้วครับมาครับบวกบอกสู้กับเขา
เหมือน กินข้าวไม่ได้จิ้มน้ำพริกหรือว่าน้ำปลาครับมันขาดรสชาติครับต้องกระตุกก่อนแทงครับทางด้านอับบาส
นี่แหละครับอ่าจังหวะหมอๆนี่เสียบเรื่อยๆโฮเดอร์เสียบขึ้นเอาแล้วครับรู้สับบ้างครับโฮเดอร์ก็มีเข่าเหมือนกัน
ครับแกล่งทั่วแผ่นเหมือนกันนะครับทางด้านโฮเดอร์ จิ้มลำตัวเอาละครับแม่ว่าโดนลำตัวมีเชื่องช้าครับเอาละครับอับบาสเสียบขวา ขยับต่อไม้ครับทางด้านโฮเดอร์พอช้านั้นอับบาสวางแข้งครับสลับเสียบด้วยซ้ายโฮเดอร์ทิ้งด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยซ้าย หมัดในอีกครั้งครับเด้งตี เอาละครับกดมาลากมา นี่แหละครับ จังหวะจะเติมนั้นไม่ทันครับโฮเดอร์จาคอบ
นี่นะครับพอเริ่มเติมเกมดูว่าทำได้ดีครับโฮเดอร์ก้าวเข้าไปอับบาสเสียบซ้ายล็อกไปกดในแลกแขนมาโฮเดอร์ก็ยกไปเรื่อยเหมือนกันครับ วงในอับบาสว่ายังเสียบตรงนี้ตรงๆครับตรงๆเต็มๆงานอับบาสทำได้ครับ
แต่ว่าจังหวะโดนของทางด้านโฮเดอร์ครับ โอ้แกก็คืนนะครับเอาละครับหมัดของทางด้านอับบาส โอ้ก็มีความหลากหลายเสริมมาด้วยครับทางด้านอับบาสวันนี้เอาละครับกรรมการชัยนาทแยกอีกหนครับ หยับต่อครับพยายามจะจับในแล้วครับลากได้ไหมอับบาสตีด้วยซ้ายเบาๆโฮเดอร์เด้งด้วยขวาคืน อ้าวนี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนเลยครับต้องหักก่อนแทงครับหักก่อนตีครับอับบาส
นี่นะครับ
ถึงจะสมบูรณ์แบบครับพี่น้อยครับ
มีลูกเปิดทางลูกบิดเข้าไปก่อนแล้วก็เสียบตังอับบาสอาลงนี้ฟันต่อมาจากอับบาสครับโฮเดอร์ไม่สนครับแทงได้แทงไปเสียบได้เสียบไปตัวเองก็ฟิตมาสู้ครับบนสังเวียนแห่งนี้นี่ไม่มีใครอยากจะเป็นผู้แพ้
อย่ายุบอย่าแผ่วครับ นี่คือคติที่ทางด้านอับบาสต้องท่องเอาไว้ครับ ขยับพุ่งเสียบด้วยซ้าย โฮเดอร์เด้งขวาคืนบาสตีมาโฮเดอร์สวน แล้วมีศอกครับจังหวะงัดศอกขวาของทางด้านอับบาสครับ
วันนี้นี่มีลูกหลากหลายครับอับบาสไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับผิวไปเรื่อยหาจังหวะจังหวะวนออกมาทีบขวาต่างฝ่ายต่างทีบครับ
ครับเบี่ยงมาอีกแล้วครับแล้วมัดในเด้งขวา บาสโอ้โหโฮเดอร์ครับโอ้ยอมกันสักที่ไหนล่ะครับ ไล่เข้ามาหมัดหนึ่งสองเสยด้วยอัปเปอร์คัตขวา ขวางหน้าตีด้วยซ้าย เอาละครับเป็นโฮเดอร์ครับโอ้ชิงทำด้วยความเร็วครับเอาละครับ แยกออกมาอีกครั้งครับ พยายามจะเบียดต่อครับปักด้วยศอกโถมเข้ามางัดด้วยศอกขวา นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเหมือนจะจับทางได้แต่อับบาสต้องบวกครับ น่าจะหมดยกที่สองซะก่อนครับพักกันครู่เดียวครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่แน่นอนซะแล้วครับโฮเดอร์จาคอบครับ นักชกจากออสเตรเลียครับในช่วงปลายยกที่สอง มาเฉิดฉายเล่นงานจนอับบาสนี่ถึงกับแตกเลยครับ โอ้นักรบมุสลิมตอนนี้เสียเลือดซะแล้วครับบริเวณหน้าผากครับเหนือหัวคิ้วทางด้านซ้ายขึ้นมาครับ นี่ครับพยายามจะเกี่ยวแล้วแทงซ้ายก่อนนะครับทางด้านโฮเดอร์ โอ้การแจ้งเกิดในวันนี้ของอับบาสชักไม่แน่ซะแล้วครับ ดูครับบวกด้วยหมัดขวาครับโฮเดอร์ น่าจะเป็นการคิ้วชนกันหรือเปล่าหรือว่าหัวชนกันหรือเปล่าครับที่ทำให้ทางด้านเจ้าอับบาสนี่ถึงกับแตกครับ แต่ว่าณตอนนี้บาดแผลนั้นไกลหัวใจครับมีฟาอีทน้องชายครับขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้ เจ้าฟาอีทน้องนั้นมีดีกรีแชมป์ TheChampion เลยนะครับ แต่พี่ชายตอนนี้ชักยุ่งครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกสามนาทีครับ แก้เกมกันมายังไงครับดูต่อครับยกสุดท้าย
ครับเหลืออีกสามนาทีครับมีเวลาเท่ากันอยู่ที่ว่าใครจะทำโอกาสได้ดีกว่ากันครับ เปิดฉากมาอับบาสจับในมาโฮเดอร์ก็ไม่ยอมครับกดในแลกแขนเอาไว้สู้เขาเหมือนกันครับโฮเดอร์
เข็นแหละครับอาบาก็พยายามจะอาศัยความขยันยกไปเรื่อยครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ขยันครับทิ้งด้วยศอกซ้ายอีกครั้งครับโฮเดอร์ จะมุดจะมัดครับธนาอับบาสตีสายแต่โดนหักโอ้ย แม่จังหวะตามน้ำยังได้ต้องยั้งนะครับไม่ได้ครับ มาครับโดนกรรมการชัยนาทหารวิเศษนั้นเตือนเล็กน้อยครับทางด้านโฮเดอร์
ตอนนี้โฮเดอร์นี่พยายามเน้นไปที่ศอกครับจับในมาไล่แขนเอาไว้สู้เข้าตลอดครับโฮเดอร์เอาละครับทำเกมไล่จี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
มาทิ้งศอกซ้ายครับโฮเดอร์ฟันศอกขวา มาครับรัวๆแบบนี้ครับยืนกันใกล้ๆครับมาอีกแล้วครับวงในของอับบาสโอ้ยตีขาเดียวเลยครับ สายซ้ายครับย้ำเข้ามาครับบริเวณกลางหลังของทางด้านโฮเดอร์
แทงแบบเข่าทั้งติดพื้นครับยกไปเรื่อยครับอับบาสโฮเดอร์เปิดฉากมาเตะขวาสูงครับอับบาสเอาคืนยังคืนไม่ได้
นะครับเสียบขวาอีกครั้งครับโฮเดอร์เคนเด้งตี เอาแล้วนี่ครับมาโดนกระซวกด้วยซ้ายครับก่อนจากครับ
เรียกว่าตอนนี้สถานการณ์นี่ก้ำกึ่งคู่ขี้เหลือเกินครับอาบัสได้จังหวะบวกมาครับเอาแล้วครับ เป็นจังหวะทีใครทีมันจังหวะคุณทีผมที
แต่ตอนนี้เหมือนการห้ามเลือดชักมีปัญหาครับเพราะว่าวาสลีนที่โปะมาหลุดออกไปแล้วนะครับและที่สำคัญเลือดนั้นไหลเข้าตาอับบาสครับ
นะครับแม่เลือดล้นหลงทะลักมาจากอับบาสครับมีปัญหาต่อทัศนะการมองเห็นหรือเปล่าครับเอาแล้วครับ บวกอีกครั้งนึงครับศอกอับบาสทางด้านโฮเดอร์ไม่สนใจครับบวกศอกไปเรื่อย
มาครับเด้งขวาอับบาสกระชากตี นี่แหละครับโอ้วงในนั้นยังหากินได้นะครับทางด้านอับบาส แยกออกมาอีกครั้งครับ พยายามจะทิ้งซ้ายเด้งขวาครับโฮเดอร์ ในมาบ้างครับโฮเดอร์พยายามจะเด้งตีอับบาสคืน โอ้นี่แหละครับจังหวะคืนแต่ละดอกครับต้องชัดนะครับทางด้านอับบาส
นี่ครับเอาแล้วครับกรรมการบอกว่ายังไงครับแหมต้องเชิญคุณหมอครับขอความเห็นหน่อยนึงครับ
โอ้บาดแผลบริเวณ เหนือคิ้วทางด้านซ้ายนะครับ เนื่องจากเลือดโอ้โหท่านผู้ชมครับไม่ใช่เหนือคิ้วซะแล้วครับแผลยาวครับจากหัวคิ้วขึ้นไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้แต่ว่าแพทย์สนามอนุญาตให้ชกต่อครับ ไม่เป็นไรครับไกลหัวใจครับบาดแผลแบบนี้
นี่ครับตอนนี้นี่อับบาสนี่บ้าเลือดครับเสียเลือดไปนี่พยายามเอาคืน หัวร้อนทันทีครับอับบาสมีหมัดมีศอกคอยเติมครับช้าไม่ได้ครับอับบาสตอนนี้เสียบ้าโหงในโฮเดอร์ก็พยายามครับกระโจนเข้าเชือกแล้วก็แทง
โอ้โหนี่ครับมีเหมือนกันครับจังหวะ พาเข้าเชือกแล้วแทงเด้งตีตามเข้าไปครับโฮเดอร์ ขยับซ้ายหน้าโฮเดอร์ครับนักชกจากออสเตรเลียเติมด้วยแข้งขวาอาบาพยายามจะตะคุบไหมครับ สาวหมัดเข้าใส่ก่อนครับแล้วจับ แต่แต่จังหวะจะตีนั้นปล่อยให้โฮเดอร์แกตีเฉยเลยครับทางด้านอาบาส
มี มีจังหวะคืนตลอดเวลาครับไม่มีใครยอมใครโฮเดอร์เดินเข้าหาครับอาบาสลูกพลังทางพังทีขวาสกัดเอาไว้โฮเดอร์เดินต่อครับอารัตจับในได้ตีได้ไหมอ้าวสับมาต่อครับหมดยกสุดท้ายครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยครับในคู่ที่สองของรายการพิกัดหกสิบแปดกิโลกรัมระหว่างไทยกับออสเตรเลียครับ นักชกไทยนั่นก็คืออับบาสมอราชพฤกษ์นักรบมุสลิมครับ จากเขตจอมทองกรุงเทพนั้นได้เลือดครับ โอ้ได้เลือดมาจากช่วงปลายยกที่สองนะครับ แล้วยกสุดท้ายนั้นเป็นปัญหาครับเพราะว่าเลือดนั้นไหลเข้าตาครับ แผลนั้นอาจจะไม่กว้างครับแต่ยาวครับท่านผู้ชมครับจากหัวคิ้วเนี่ยเกือบถึงกลางหน้าผากเลยครับ โอ้ดวลกันสนุกแบบนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปฟังคำตัดสินบนเวทีกันเลยครับ
Before we go to the judges' decision, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max Muay Thai Stadium พัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max Muay Thai Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Blue and Red Corner Max Muay Thai Facebook Page.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner! Red corner, Abbas Mo Rajapuk.
Fight Super Bonus.